เริ่มที่คำถามแรกนะคะโรคหัวใจโตเกิดจากอะไรคะ
ครับ หัวใจโตนี่ เป็น ภาษาซึ่งจริงๆหัวใจปกติเนี่ยขนาดหัวใจเราจะเท่ากับกำปั้นใช่ไหมครับที่เราทราบกันอยู่แล้ว แต่หัวใจโตเนี่ย การคืออาจจะเป็นโรคของ กล้ามเนื้อหัวใจก็ได้โรคของลิ้นหัวใจก็ได้โรคของ น้ำในเยื่อหุ้มหัวใจก็ได้แต่ภาวะนี้เป็นภาวะหลังจากที่โรคหัวใจเป็นมาค่อนข้างเยอะแล้ว เพราะนั้นจริงๆเป็นภาวะหลังๆที่ถ้าเราเป็นโรคหัวใจนานๆจะเกิดปัญหาตรงนี้แต่ภาวะที่เจอบ่อยที่สุดเนี่ยเป็นเรื่องของความดันสูงที่เราคุมไม่ค่อยดีพวกนี้หัวใจจะโตครับ
แล้วในส่วนของอาการโรคหัวใจโตมีอาการยังไงคะอาจารย์
หัวใจโตนี่ เป็นคำเรียกที่หัวใจมีขนาดผิดปกติเพราะนั้นโดยทั่วไปเนี่ย อาการเนี่ยขึ้นกับ โรค ว่าโรคที่ทำให้เกิดหัวใจโตเนี่ยคือโรคอะไร นะครับเพราะฉะนั้นอย่างเช่นถ้าคนไข้มีความดันสูงและหัวใจโตจริงๆอาจจะไม่มีอาการอะไรก็ได้หรืออาจจะมีอาการจากความดันสูงก็ได้ นะครับ แล้วอันนี้เป็นอะไรที่เจอบ่อยที่สุดแต่ว่าถ้าเราไม่ตรวจเช็คเนี่ยไม่มีทางทราบนะครับว่าหัวใจโตแต่ถ้าเป็นโรคหัวใจโตจากภาวะโรคอื่นๆเช่นกล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรง นะพวกนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องเหนื่อยง่ายเหนื่อยหอบผิดปกติครับ
แล้วในส่วนของการรักษาโรคหัวใจโตอันนี้มีแนวทางยังไงคะ
การรักษาโรคหัวใจโตคือก็ขึ้นกับว่าเราวินิจฉัยว่าโรคเกิดจากอะไรครับ โดยทั่วไปถ้าหัวใจโตแล้วเนี่ย โอกาสน้อยนะครับที่จะกลับมาเป็นขนาดปกติ หัวใจโตไม่ใช่ดีนะครับ หัวใจโตเนี่ยแสดงว่าโรคหัวใจเป็นค่อนข้างเยอะแล้ว มีอยู่แค่เพียงภาวะเดียวมั้งครับที่โตแล้วจะกลับเป็นปกติคือภาวะเรียกว่าขาดวิตามิน B1 นะครับอันนี้เป็นภาวะหนึ่งที่เจอได้ซึ่งหัวใจโตภาวะนั้นเกิดจากการขาดวิตามินบางอย่างแก้ไขด้วยการแก้วิตามินก็น่าจะดีขึ้นภาวะนั้นมักจะเจอในคนที่กินเหล้าเยอะๆครับแต่ในภาวะอื่นโดยทั่วไปเนี่ย โรคหัวใจโตแล้วโตเลยครับการรักษาขึ้นกับสาเหตุนะคงต้องให้แพทย์ตรวจเช็คครับ
อันนี้หัวใจล้มเหลว เราพักใหม่ว่าโอเค แล้วก็คำถามต่อไปนะคะโรคหัวใจล้มเหลวเกิดจากอะไรคะ
คือโรคหัวใจล้มเหลวจริงๆหัวใจเนี่ยทำงานตลอดเวลานะครับปกติหัวใจเนี่ยเราจะ ต้องบีบตัวต้องปั๊มเลือดไปเลี้ยงปอดส่งเลือดไปเลี้ยงร่างกายเพราะนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่มันล้มเหลวก็คือการทำงานตรงนี้ทำงานไม่ได้ดี ทำงานไม่ได้ดีเนี่ยสาเหตุมีหลายอย่างนะไม่ว่าจะเป็นจากปัญหาลิ้นหัวใจจากกล้ามเนื้อหัวใจทำงานไม่ดี พอล้มเหลว ก็คือเลือดไปเลี้ยงร่างกายไม่ดีเลือดไปเลี้ยงปอดไม่ดีหรือ เลือดที่ ปั๊มไม่ได้ก็ทำให้เลือดคั่งในปอดหรือคั่งตามตัวนั้นอาการที่จะเจอคืออาการหอบเหนื่อย นะเหนื่อยเวลาออกแรงเหนื่อยเวลานอนลาบๆไม่ค่อยได้ต้องลุกขึ้นมานั่งหอบหรือจะมีไอมากเวลานอน หรือถ้าเป็นบวมตาม ถ้าเป็นเลือดคั่งตามตัวก็ทำให้บวมที่แขนที่ขาครับ
ภาวะหัวใจล้มเหลวรักษาได้ยังไงคะ
เพราะหัวใจล้มเหลวก็คือต้องดูว่าสาเหตุเกิดจากอะไรนะครับ โดยทั่วไปก็ ถ้าสาเหตุเป็นจากโรคกล้ามเนื้อหัวใจก็รักษาตามนั้น แต่ว่าถ้ากล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรงเกิดจากภาวะหลอดเลือดหัวใจตีบซึ่งเป็นไปได้ การรักษาก็อาจจะต้องไปแก้ไขปัญหาหลอดเลือดหัวใจตีบด้วยเพื่อให้การทำงานกล้ามเนื้อหัวใจกลับมาทำงานเป็นปกติ หรือถ้าโรค ปัญหาเรื่องหัวใจล้มเหลวเกิดจากลิ้นหัวใจทำงานผิดปกติไม่ว่าจะเป็นรั่วหรือตีบอาจจะต้องมีการรักษาโดยการผ่าตัดรักษาแก้ไขครับ
แล้วอาการเบื้องต้นที่พบบ่อยเกี่ยวกับโรคหัวใจในผู้สูงอายุมีอะไรบ้างคะ
คือโรคหัวใจในผู้สูงอายุเนี่ยครับ พออายุมากๆไปหัวใจอาจจะทำงาน แย่ลงนะครับในบางคนถ้าเกิดดูแลสุขภาพไม่ดีที่เจอบ่อยๆจริงๆเนี่ยเป็นเรื่องของหลอดเลือดหัวใจตีบนะครับภาวะนี้เนี่ยจะทำให้มี การทำงานกล้ามเนื้อหัวใจลดลงแล้วก็อาจจะมีอาการตามโรคครับเช่นมีอาการเจ็บแน่นหน้าอกมีอาการหอบเหนื่อยผิดปกติ ดูได้ยังไงว่าเรามีการหอบเหนื่อยหรือมีโรคเกิดขึ้นมาใหม่วิธีดูง่ายๆก็คือปกติถ้าเราทำงานอะไรได้ทั่วๆไปเช่นเราเดินขึ้นบันไดขึ้นสะพานลอยไม่เหนื่อยเลย มาวันหนึ่งเดินขึ้นบันไดขึ้นสะพานลอยไปได้แค่ 4-5 ขั้นแล้วก็เริ่มเหนื่อยผิดปกติหรือว่าเริ่มเจ็บแน่นหน้าอกอันนี้เป็นอาการที่ต้องรีบไปหาคุณหมอนะครับ
อยากจะขอคำแนะนำในการดูแลผู้ป่วยที่เป็นโรคหัวใจในช่วงโควิด-19 หน่อยค่ะ
คือโควิด -19 เนี่ย เป็นโรคการติดเชื้อไวรัสที่ทำให้มีอาการหลักๆทางปอดนะครับแต่ปัญหาทางหัวใจมากขึ้นก็ได้ แต่ต้องเข้าใจว่า ถ้าเกิดเรามีโรคทางหัวใจอยู่แล้วเนี่ย การทำงานของออกซิเจนในปอดก็อาจจะไม่ได้ดีเท่าไหร่ถ้าโดยเฉพาะในรายที่มีภาวะหัวใจล้มเหลว แต่ว่าถ้าเกิดมีปัญหาที่ปอดซ้ำไปอีกเนี่ย อาการมันจะแย่ลงมากเลย นั้นอย่างที่เห็นในข่าวนะครับว่าคนที่เสียชีวิตส่วนใหญ่เนี่ยที่จากโควิด -19 คืออาจจะมีอายุมากอาจจะเป็นโรคเรื้อรังหนึ่งในนั้นก็คือโรคหัวใจด้วย วิธีเดียวก็คือถ้าไม่ติดได้ดีที่สุดเลยครับ นะวันนั้นก็ต้องหลีกเลี่ยงต้องดูแลตัวเองป้องกันตัวเองครับ ทำทุกอย่างตามที่มีคำแนะนำในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็น อยู่ระยะห่างป้องกันใส่หน้ากากเวลาออกจากบ้านหรือก็ดูแลล้างมือตามปกตินะครับให้มากกว่าปกตินะ แล้วก็เรื่องอาหารการกินก็ต้องดู ตามสุขลักษณะที่เหมาะสมนะครับ ถ้าเป็นหรือสงสัยว่าเป็นรีบไปหาคุณหมอเลยครับ